เจอร์สี่ประตูเกียร์ออโต้มาแล้วครับ คันนี้บอกเลยว่าวิ่งแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็น Ford Ranger สองจุดสอง XLT เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องบอกว่าปีใหม่มากๆนะ ใช้งานแค่ประมาณ สี่ ปีเท่านั้นครับ แล้ววิ่งแค่ สี่หมื่น โล ตกเฉลี่ยปีละหมื่นโล คันนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าตัวใหม่แล้วนะครับ เป็น Ford Ranger เอ่อเขาเรียกว่าโฉม Minor Change แล้วนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเขาบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ อ่า ในส่วนของไฟหน้าครับ นี่เป็นไฟหน้าแบบไฟลูกแก้วแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกครับ ต้องบอกว่าดูบึกบึนแล้วก็ใหญ่มากๆนะครับ อ่า สวยงามเลยมาด้วยสีเทาเข้มๆนะฮะ สีนี้ดูแลง่ายมากๆครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบเอ็ด เลยนะ ต้องบอกว่าใหม่จริงๆนะครับ อ่า ป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ เก้าแสน บาทครับ ตอนนี้ราคาเหลือแค่ประมาณ ห้าแสน นิดๆเท่านั้นเองนะครับ มาดูตัวล้อแม็กหน่อยฮะ ล้อแม็กเขาเนี่ยเป็นล้อแม็กสีดำครับ เดิมๆของเขาเลยนะครับ มาด้วยขนาดล้อแม็กอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะ ต้องบอกว่ายางตัวเนี้ย ดอกเต็มๆอย่างเงี้ย นี่คือยางติดรถมาตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ลูกค้าวิ่งแค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นครับผม อ่า นี่ดูดิด้านล่างนี่ ช่วงลงช่วงล่างสะอาดเลยนะครับ ใหม่มากนะ สี่หมื่น โล อย่างที่เห็นครับ โป่งข้างตรงนี้มีการตกแต่งมาด้วยนะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีชุดแต่งมานะ อ่ะ เดี๋ยวดูตรงไฟหน้าก่อน นี่จะมีกรอบสีดำ ตัดดำตรงนี้นะ จะมี All New Ranger อย่างเงี้ย แล้วก็โป่งข้างที่เป็นตัดดำนะฮะ อ่า ตรงนี้ ที่เป็น สองจุดสองหก ออโต้เนี่ย ตรงนี้ก็มีกรอบสีดำครอบนะ เดิมมันจะเป็นโครเมียมนะฮะ หูกระจกสีดำเงาอยู่แล้วนะฮะ อ่า ปรับพับไฟฟ้าได้มีไฟเลี้ยวในตัวครับ นี่ฮะ ชุดแต่งเพิ่มก็คือจะเป็นในเรื่องของมือจับต่างๆ จะเป็นครอบสีดำหมดเลย รวมถึงตัวครอบกันรอยสี่ประตูเลยนะฮะ คิ้วกันสาดมีมาให้ครับ อ่า สี่ประตูนะฮะ แล้วก็ตัวนี้มีบันไดข้างมาให้นะ อ่า สวยมากคันใหญ่นะ เป็นรถที่ช่วงล่างดีมากๆครับ อ่า ไม่เคยชนเลยคันนี้สีสวยเนี่ย สีเดิมนะฮะ ดินี่ก็เป็นชุดแต่งนะ ฝาครอบถังน้ำมันสีดำเนี่ย รวมโป่งข้าง ของแต่งพวกนี้เป็นของแต่งฟอร์ดทั้งหมดเลยนะฮะ มาดูด้านท้ายหน่อยครับ ด้านท้ายเนี่ย มีใส่ ของแต่งเหมือนกันนะ เป็นครอบฝาท้าย ครอบไฟท้ายนะ สีดำ กันชนท้ายมีมาให้นะ แล้วก็ตรงกันชนเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดนะฮะ โลโก้ Ranger นะครับ อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็น XLT นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น XLT นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายดู มีเขาเรียกว่า Max Liner ให้นะฮะ อ่า ของ Ford แล้วคุณดูพื้น Max Liner โคตรใหม่อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้งานหนักเลย ไม่ได้ไปทุกของอะไรเลย คุณดูใกล้ๆอ่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย คุณดูดิ เหมือนไม่เคยวางของท้ายรถ คือต้องบอกว่าลูกค้าเนี่ย ใช้งานวิ่งธรรมดาทั่วไปเลย ไม่ได้ไปขนของเลย อ่ะ สิ่งที่ผมจะให้ดูก็เรื่องตะเข็บนะฮะ ต้องบอกว่าเดิมอยู่แล้ว เม็ดอาร์คเดิมสองฝั่งนะฮะ อ่ะ คุณไล่ดูเลย ตอนไล่ดู นะฮะ เดิมสนิทครับ สี่หมื่นโล ปียี่สิบเอ็ด แล้วรถเดิมขนาดนี้นะ ประหยัดกว่าป้ายแดงเนี่ย ผมคำนวณให้เลยอยู่ประมาณเกือบ สี่แสน บาท ถูกกว่าป้ายแดง สี่แสน บาทนะครับ ใหม่มาก มีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะ อ่า เนี่ยดูสภาพดิ สวยมาก สีนี้นี่คือตัดกับ สีดำเนี่ยดูดุดันมากๆนะครับ ไปดูภายในครับ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่แผงประตูนะ ก็จะตัดด้วยสีเงิน อ่า สีอะไรนะ เขาเรียกว่าสีเงินรมดำเข้มๆหน่อย กระจกไฟฟ้าสีบานครับ ตรงนี้เป็นหุ้มด้วยหนัง เดินตะเข็บด้วยสีเทาครับ ด้ายสีเทา และนี่ฮะ มือจับนะ เซ็นทรัลล็อกต่างๆนะครับ scuff plate นะ มีมาให้นะ ตรงนี้ติดเพิ่มนะ เป็นกันรอยนะ เพื่อไม่ให้ตัวถังเป็นรอยนะครับ คอนโซล มีไฟหน้า มีระบบออโต้นะฮะ อ่า นี่เป็นปรับกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าได้นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่เป็นกรอบช่องแอร์ต่างๆนะ สวยนะ เป็นตัดด้วยสีเทาเข้มๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นโครเมียมรมดำ เป็นโครเมียมเงาๆเลยนะครับ พวงมาลัยฮะ ให้ดูก่อนว่ารอยไม่มีเลย ใหม่กิ๊บนะ พอรถวิ่งแค่ สี่หมื่น โล multifunction เนี่ยมีทั้งสองฝั่งครับนะด้านขวานี่จะเป็น cruise control แล้วก็มีตั้ง limit control ได้ด้วยนะครับอ่าด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นควบคุมเกี่ยวกับหน้าจงหน้าจอต่างๆนะครับ เนี่ยเล่นได้เลยนะ ต้องบอกว่า หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเป็นดิจิตอลหมดแล้วอ่ะเนี่ยตรงกลางเป็นดิจิตอลนะ บอกข้อมูลการเดินทางได้ทั้งหมดเลยนะครับ คุณสามารถ เปลี่ยน display ได้นะเนี่ยบอกว่าน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่นะฮะมาตรวัดต่างๆนะระยะเวลาอัตราการกินน้ำมันนะครับ บอกได้หมดนะฮะแล้วคุณดูเลขไมล์ฮะ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลครับนี่วิ่งโคตรน้อยเลยอะนะแล้วรถเข้าศูนย์ฟอร์ดตลอดครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะอ่ะซูมออกมานะเรือนไมล์สวยเลยนะ แล้วไปดูจอครับ จอกลางของเขาตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่แล้ว ให้จอมาเป็นจอทัชสกรีน จอขนาดใหญ่ ดูดิ สวยมากนะฮะ มีแอปต่างๆนะครับ เนี่ยเล่นโทรศัพท์เครื่องเสียงตั้งค่าต่างๆ ไปปุ่ม home เนี่ยคุณดูดิ คือมีแอปพลิเคชันนะ คือเป็นจอทัชสกรีนง่ายเลยนี่มีบลูทูธต่างๆนะฮะ อ่า ด้านบนมีที่วางของนิดหน่อยนะ ช่องวางของหน่อยนึง แล้วก็คอนโซลเนี่ยกิ๊บจริงๆเนี่ย วิทยุต่างๆนะ อันนี้ปรับแอร์ทิศทางแอร์นะครับ นี่หมุนลมแอร์ อันนี้ความเย็น ด้านล่างเป็น power outlet นะฮะ อันนี้ช่องชาร์จ ยู เอส บี มีทั้งหมด หนึ่ง สอง นะ ยู เอส บี Type A นะครับ แล้วเกียร์ออโต้ครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะหก speed นะครับ นี่ดูคอนโซลเกียร์ดิ ใหม่ไหมล่ะ หัวเกียร์ไม่มีรอยเลย คือเจ้าของรักษามาก ที่วางแก้วสองช่อง ดูดิ ที่เท้าแขนเป็นหนังนะ ไม่มีขาด อ่ะแผ่นหน่อยคอนโซลหน้าสีเงิน สวยๆนะ อ่า ดูดิ โคตรใหม่เลย แล้วดูเบาะหนังก่อน เบาะหนังนี่กริบกริบนะฮะ ดูดิ ไม่ขาดเลย สีดำครับ เบาะหนังเดิมๆนะ ใหม่มากเนี่ยนะฮะ ไม่แปลกนะที่ว่าปีกเบาะไม่ขาด เพราะว่า ต้องบอกว่าเจ้าของเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะ อ่า ขับรถคันขนาดนี้นะ นี่ดูก่อน นะข้างหลังเนี่ยกว้างอยู่แล้วนะเป็นรถ สี่ประตูนั่นเองนะเหมาะกับครอบครัวก็ได้นะครับ นี่ฮะมีใส่ ISOFIX car seat นะเด็กๆได้หมดเลย ไปดูเครื่องยนต์กันนะฮะ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับต้องบอกว่า ขับดีนะ Ford Ranger เนี่ยผมบอกเลยในบรรดากระบะเทียบกับ Toyota Isuzu Mitsubishi ต่างๆ Ford Ranger ช่วงล่าง ดีมากๆเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วตอนนี้เห็นวิ่งบนท้องถนนโคตรเยอะเลยนะเพราะว่านั่นแหละเขาดีจริงๆอ่ะนี่คานหน้ารูกลมสวยนะไม่มีแกะครับน็อตไม่แกะเลย โอ้กิฟกิฟนะโช้คโช้คฝากระโปรงมีมาให้นี่ฝาหน้าไม่มีรอยแกะน็อตเลยอ่ะนะฮะโอ้โหสวยมากนะครับ สี่หมื่นโลปียี่สิบเอ็ดนะต้องรีบเอาเลยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขับสบายๆนะนี่นะ โอ้โห รูกลมสวยคานกิฟ นะดูดิบาร์คงบาร์โค้ดเป็นเครื่องยนต์ ใหม่มากผมบอกเลยหายากนะรถไม่น้อยขนาดนี้แล้วผมบอกเลยว่าราคาที่ผมเปิดเนี่ยป้ายแดงขายอยู่ประมาณ เก้าแสน ใช่ไหมฮะ วันนี้ปียี่สิบเอ็ดคันนี้ผมขายเพียง ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจนะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 แปดนะครับดูรถที่โยรัชดาบายคุณแบงค์อยู่ตรงพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ